สวัสดีจ้าทุกทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกคำห่วงใยแล้วก็ทุกๆท่านที่รอชิมเห็ดอบแห้งจากโนเวย์นะคะ <laughs> มื้อนี้สาวแหล่สิมาชี้แจงแล้วก็สิมาเว้าสู่ฟังจ้าว่าอ่ายื่นอย.นั้นผ่านหรือยัง ท่านได้รู้อยู่จ้าพี่น้องเพราะว่าหมายเลขอย.ท่านได้ออกอยู่เนาะเพราะว่าการยื่นอย.ถึงสาวแหล่จะให้ทางบริษัท รับทำน้ำพริกอบ เห็ดแห้งให้ ให้เพิ่นยื่นให้เพิ่นก็ต้องถ่ายอีกแล้วก็เพิ่นต้องเอาข้อมูลหลายอย่างจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ทักมาถามสาวแหล่ว่า เห็ด ชื่อภาษาไทยชื่อเห็ดอีหยังสาวแหล่ก็ได้บอกเพิ่นอยู่ว่าชื่อเห็ดมันปูดำขาส้ม แล้ววันนี้เพิ่นก็ถามชื่อของภาษานอร์เวย์ก็ trattkantarellsopp เพิ่นเลยถามอีกเป็นชื่อภาษาอังกฤษสาวแหล่ก็บ่ฮู้จักเนาะบัดทีนี้เอ่อเพิ่นก็เลยได้ search เอาเนาะจ้ะพี่น้องสาวแหล่บ่ฮู้จักอีหลีว่าชื่อภาษาอังกฤษชื่ออีหยัง แล้วอ่าเพิ่นเลยบอกว่าตอนนี้ก็ได้เข้าห้องแล็บแล้วก็ได้ตรวจเช็คแล้วว่าเห็ดไม่ใช่เห็ดอันตรายเห็ดสามารถกินได้เพียงแต่ว่า ถ้าให้อย.เขาเจ้า ออก อ่าหมายเลขให้แล้วก็ให้เพิ่นตรวจเช็คอีกเทื่อนึงเพราะว่าเพิ่นต้องตรวจเช็คเอ่อ ชื่อเห็ดอีหยังเห็ดเกี่ยวกับเห็ดหลายอย่างจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเข้าห้องแล็บนะก็ตรวจเรียบร้อยแล้วว่าเห็ดน่ะไม่ได้มีเชื้อราเพราะว่าสาวแหล่ก็ได้ตาก แดดข้างนอกก่อนหลังจากนั้นก็มาอบอ่าอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องอบพื้นแบบพื้นหรือว่าบางส่วนสาวแหล่ก็สิเข้าเอ่อในเครื่อง อบความอบลมร้อนน่ะเขาเอิ้นว่าอบลมร้อน เพิ่นก็ได้ตรวจเช็คแล้วโอ้ผมผมแม่ลูกอ่อนผมที่มันร่วงโลนน่ะจ้ะพี่น้องขึ้นใหม่แล้วก็ อ่า มื้อนี้นะจ๊ะวันนี้เห็ดก็ได้ถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวแหล่ต้องขอโทษหลายๆจ้ะพี่น้องเพราะว่า เอ่อถึงสิไข้นะสิหายไปแล้วแต่ว่ายังมีอาการเจ็บคอแล้วก็ไออยู่เนาะ แล้วก็ตอนนี้ ไข้บ่มีแต่ว่าพ่อน้องเอน่าเป็นต่อแล้วจ้ะพี่น้อง วิดาเป็นต่อแล้วที่จริงนะสาวแหล่อาการดีแล้วล่ะจ้ะพี่น้องบ่ปวดหัวบ่ค่อยไอแล้วแต่ว่ามื้อนั้นเนาะ สาวแหล่ไปหาเก็บเห็ดในอุณหภูมิลบเก้าองศามันหนาวมันก็เลยเฮ็ดให้ อ่า ร่างกายเฮานี่ไข้กลับคืนมาแล้วก็สาวแหล่ก็กินยาพาราแล้วตอนนี้ก็ หายแล้วจ้ะพี่น้องบ่มีไข้ เว้าเรื่องเห็ดต่อนะจ้ะพี่น้อง แล้ว เห็ดถึงไทยวันนี้รออีก สามถึงห้า วันไม่รวมกับวันหยุดราชการนะคะก็จะถึงอุดรเนาะหลังจากนั้น <coughs> ถ้าถึงอุดรแล้ว ญาติสาวแหล่ถึงจะ เอาเห็ดไปสั่ง เห็ดไปสั่งแล้วก็แพ็ค ส่งให้ เอฟ ซี ต่อได้จ้ะ นี่จะเป็นเห็ดของท่านที่ได้รับรอบแรกนะคะ ที่ได้รับรอบแรกเนาะ แล้วก็ในรอบแรกนี่ ถ้าเกิดว่าท่านไหนยังไม่ได้รับก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งคือวันที่เจ็ด แล้วก็วันที่สิบห้าเนาะเพราะว่าสาวแหล่จะส่งให้ครบทุกท่าน เพราะว่าสาวแหล่ได้ให้ทางบริษัทส่งให้มันก็เลยไม่ใช้เวลานานจะใช้เวลานานแค่ หนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นก็สิบวกไปอีกสามหรือห้ามื้อเพราะว่าต้องส่งต่อไปอุดรเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องส่งเห็ดต่อไปอุดร คัน ในล็อตนี้นะจ๊ะพี่น้องในอาทิตย์หน้านี้ถ้าเกิดว่าส่งเห็ดไปแล้ว ท่าน
Mamma.
ท่านยังไม่ได้รับ ในล็อตฮะ
Kolla, titta.
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
Jag bäst tom.
เอาอีหลาจะกินอีกวะ
Mm mm.
ไปเอาถ้วยมาแม่จะเอาไปใส่ให้ เอามาพี่ เดี๋ยวสาวเรียกไปเอาอันแนวกินให้ลูกอีกเกินจานนั่งกินเบิดละ
ลายนะคะ นะครับ
เอา มาขับแต่ไรเธอเป็นมิยิ่ง <laughs> บ่ฮอดใจแล้วพี่น้องสาวแหล่แล้วลืมข้าวแล้วแล้วก็ ถ้าท่านไหนที่ได้รับรอบแรกเนาะพี่น้องสาวแหล่ขอย้ำอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องที่ได้รับรอบแรกแต่ ของที่ไปติดอยู่ศุลกากรนะจ๊ะพี่น้องคันในรอบอาทิตย์หน้านี่ที่สาวแหล่จะให้ญาติจัดส่งให้นะถ้าท่านยังไม่ได้รับให้ทักมาหาสาวแหล่เลยเด้อจ้ะเพราะว่าสาวแหล่ขอโทษหลายๆเพราะสาวแหล่จำชื่อบ่ได้เนาะถึงสาวแหล่จะเขียนไว้อยู่แต่ว่าสาวแหล่ติ๊ก ว่า ส่งไปให้ผู้นี้ผู้นี้แล้วแต่ว่าเพิ่นท่านได้รับจังซี่นะ ถึงสาวแหล่สิเขียนใส่ในสมุดไว้อยู่แต่ว่าสาวแหล่ก็ จำบ่ได้เนาะว่าสาวแหล่ส่งรายชื่อผู้ใดไปแน่แล้วก็แพ็คใส่ในถุงไปนะจ๊ะพี่น้อง สาวแหล่ต้องขอโทษหลายๆเพราะว่าเห็ดที่ติดอยู่ศุลกากรหนองคายเพิ่นบอกว่าต้องรอให้ หมายเลขออ ยออกก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปยื่นค่อยเอาของออกมาได้ <coughs> ถ้าท่านใดที่ได้รับรอบแรกเด้อจ้ะสาวแหล่ย้ำอีกยังไม่ได้รับ ให้รีบทักมาหาสาวแหล่เด้อจ้ะพี่น้อง ในวันที่เจ็ดเนาะวันที่เจ็ด ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าแล้วก็ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะไอ